เท่ ลุย ลงตัว ใหม่ All New Isuzu D-Max V-Cross V Volunteer V-Cross
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคู่มันมวยไทยครับวันนี้อยู่กับผมกุมารดำชัยชนะทัศมีแล้วก็ออสเคโอสมบูรณ์ศักดิ์ม่วงสิริครับรับหน้าที่บรรยายครับ
ครับ สวัสดีครับ
ยังอยู่กันที่ศึกเกียรติเพชรนะหลังจากเมื่อวานชมแสงมณีไปแล้ว วันนี้มาชมคู่คู่เอกนำรายการกันบ้าง
ใช่ครับ
นะครับปกรณ์เนี่ยครับกางเกงน้ำเงินเนี่ยเจอกับสะเก็ดดาวเพชรพญาไทครับกางเกงแดงครับ
ก็ต่างศึกต่างสายแหละครับ สะเก็ดดาวนี่ก็เป็นมวยเอกอยู่ศึกเกียรติเพชรนะ
ครับ
ส่วนปกรณ์นี่เป็นมวยเอกอยู่ศึกวันทรงชัยครับ
โอ้โหต่างศึกต่างสายวันนี้ซัดกันแล้วครับ
สะเก็ดดาวนี่ปีนี้อายุ ยี่สิบหก ครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก มาจากกันกันทรวิชัยมหาสารคามครับ ค่าตัวไฟล่าสุดนี้ เก้าหมื่น บาทครับ
ครับ
ส่วนปกรณ์นี่ปีนี้อายุ ยี่สิบ ยี่สิบสอง ครับ สูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด มาจากพระสมุทรเจดีย์สมุทรปราการครับ ค่าตัวไฟล่าสุดนี่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทครับ
ครับเด็กสมุทรปราการนะซ้อมอยู่นี่ครับจิตติยิม อยู่แถวสุทธิสารเนี่ย
ครับ
มาวิ่งอยู่แถวสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินลาดพร้าว แม่ก็เจอกันเป็นประจำนะ ส่วนสะเก็ดดาวนี่ซ้อมอยู่เกียรติเพชรนะ
ก็มวยโปรโมเตอร์อีกรายหนึ่ง
ครับเอาละว่ากันเลยครับยกที่สามกรรมการขวัญรัตนรังสีก็เป็นผู้ชี้ขาดบนเวที
รูปร่างนี่สะเก็ดดาว โอ้โห ใหญ่เลยครับ ใหญ่กว่าครับ
เห็นชัดเลยมวยเข่าครับเกาะติดคิดตัง
แต่โดนหักไปเลยครับมวยเข่า ปกรณ์นี่ถือว่าเป็นขวัญใจเด็กช่างครับ
มาดูฟอร์มหลังนะครับของสะเก็ดดาวเนี่ยสามฟอร์มหลังชนะคะแนนมงคลชัยเพชรสุภาพันธ์นะครับแพ้คะแนนสิงห์ดำเกียรติหมู่เก้าล่าสุดครับเอาชนะน็อกทางด้านเคอิยะทามาโตะนะครับนักชกญี่ปุ่น ในยกที่สี่ชนะน็อกไป นะครับที่สหรัฐอเมริกา ส่วนทางด้านปกรณ์ครับสามฟอร์มหลังแพ้คะแนนดีเซลเล็กวุฒดอนเมืองเสมอน้องโอไก่ย่างห้าดาวแล้วก็แพ้คะแนนเป็นเอกสิทธิ์หนุ่มน้อย
ก็ถือว่าสามไฟต์หลังของปกรณ์นี่ยังไม่ชนะเลย
ครับแต่ว่าเฉียดฉิวทั้งสามไฟต์
แพ้แบบสูสีทุกครั้งครับ
ครับ
เสมอแบบเสมอน้องโอก็น่าชนะเหมือนกัน
ถูกต้อง
ต้องมาดูครับว่าไฟต์นี้จะแจ้งเกิดได้ไม่ได้ครับสำหรับปกรณ์จอมดีเดือด โอ้โห ดูหมัดแยบครับ
โอ้โห แม่โดนเหมือนกันแต่ว่าท่าทรหดของสะเก็ดดาวนี่ต้องบอกว่าเบอร์ต้นๆนะออส
ครับ โดนแล้วไม่ยุบ โดนแล้วไม่โยน อ้าวตาแตกไปแล้วครับตอนนี้
โอ้โหปกรณ์ละใส่หนักเลยครับ โอ้ยตายแล้วครับ
โอ้โห จะมีปัญหาในการมองเห็นหรือเปล่าครับสะเก็ดดาวเลือดออกมาแล้ว วันนี้นี่ออกอาวุธได้หนักได้หน่วงเลยครับปกรณ์
โอ้
นี่ครับหมัดมาอีกแล้วครับเอ้าแต่สะเก็ดดาวสวนหมัดเหมือนกัน เอาเลยครับตอนนี้
โอ้ยฟันใหญ่เลยครับวันนี้ฟันศอกเข้าไปทีนึง
โอ้โหไฟนี้นี่เตรียมหมัดมาดีครับปกรณ์
เดินนะครับจับในครับสะเก็ดดาวเด้งตีออกแค่นี้สะเก็ดดาวบอกไม่มีปัญหา โอ้เลือดเหมือนน้ำตาครับ
ครับ สู้หมัดเหมือนกัน
นี่ สถานการณ์สองยกนี้เสมอสะเก็ดดาวอยู่นะครับ
ก็ตัวใหญ่กว่าครับ
โอ้เอาคางกดเลยครับ
ถ้าจับได้เป็นเรื่องครับสะเก็ดดาวนี่เป็นมวยที่เข่าในเหนียวอีกคนหนึ่ง
เอาโอ้จะมีฟันศอกซ้ายสะเก็ดดาว
ยังไม่ถึง
ยังไม่โดนครับ ปกรณ์ผลักออกไปจี้ครับฟันคืน
อันนี้โดนครับแต่โดนยังไม่เต็ม
โอ้ดูอาวุธทั้งคู่นี่แลกกันเลยนะครับ อ่าปกรณ์มีหมัด โดนหมัดเหมือนกันเอามาเป็นชุดครับ
โอ้โหต่อยได้สวยงามครับจังหวะนี้ แต่ปกรณ์นี่ทนได้ครับนี่ครับเอาคืนครับ โอ้โหคู่นี้นี่แลกกันสนุกเลยครับ
เอาเทเสียบเข้าเชือกครับแม่กดลงไปนอกเวทีบอกระวังหัวไปชนนะตรงกรรมการน่ะ
ครับ
นะแข็งนะครับเนี่ย
จะโดน จะโดนที่นั่นน็อกเลยครับ
หมดยกที่สามครับโอ้โหสู้กันดุเดือดจริงๆคู่นี้
แต่สะเก็ดดาวมีตำหนิเลยครับ มีเลือดออกมา
สถานการณ์นี่ความเป็นไปได้ครับอยู่ที่ปกรณ์ได้เปรียบสองช่วงตัว นี่ครับ จังหวะฟันนะปกรณ์ก็โดน
นี่ครับแต่ยักหน้า บอกว่าไม่เท่าไหร่ครับทนได้
เอาละว่ากันต่อยกที่สี่คุณผู้ชม สะเก็ดดาวกางเกงแดงปกรณ์กางเกงน้ำเงินครับ เอาละครับเกาะติดแล้วครับสะเก็ดดาว ล็อกตี ปกรณ์มีตีสู้ สาดแข้งขวายาวๆมาสองทีโอ้ย
โอ้โหนี่ครับเดินมาโดนเตะครับสะเก็ดดาวต้องเดินไวครับ เดินอยู่วงนอกโดนอีกแล้วครับนี่ครับอ้าวแต่ทำล้มไปเหมือนกัน ต้องเดินไวครับสะเก็ดดาววันนี้ปกรณ์นี่เตรียมแข้งเตรียมหมัดมาอย่างดี พยายามจะขัดขาครับแต่ไม่เป็นไรครับไม่ล้ม
อ้าวอ้าวจังหวะนี้ปกรณ์บี้เข้าไปตี ตีโอ้โหดูครับปกรณ์วันนี้ตั้งใจมาอย่างดีสะเก็ดดาวมีสวน
ตั้ง
อ้าว
ตั้งใจจะมาแจ้งเกิดเต็มที่ครับปกรณ์
สะเก็ดดาวดูครับท่าตะลงหดของแกครับ จับได้ตีสะเก็ดดาวมาเหมือนกันไม่สนใจเตะได้เตะมา
โดนแล้วไม่ยุบเลยครับสะเก็ดดาวยิ่งโดนยิ่งเดินครับดูครับ
นี่ครับมวยแกสไตล์นี่แหละครับเข่าดุดัน โดนก็ไม่เจ็บ
โอ้โห
ดูครับยิ่งโดนยิ่งเดินครับ
ถ้าทรหดนี่เหลือกินเหลือใช้ครับดูครับเดินแล้วโดนก็จริงครับแต่ไม่สนใจครับนี่ครับ โอ้โหเดินหน้าอย่างเดียวครับปกรณ์ก็ ถือว่าดักแข้งได้สวยครับ
เอาละยังเดินสะเก็ดดาวสาดแข้งซ้ายปกรณ์หวดขวาหวดขวาอีกทีอีกที อีกทีหนึ่งโอ้โห
โอ้โหเตะตามใบสั่งเลยครับปกรณ์
นี่เล่นเอาสะใจแฟนมวยเลยครับ สะเก็ดดาวนี่ก็สู้ไม่ถอยเหมือนกัน เข้ามาอีก ยังไงครับสะเก็ดดาวทำยังไงดีเกี่ยวลูกนี้ไม่ล้มแล้วแล้วครับ
อือถือว่า เตรียมตัวมาดีมากครับปกรณ์ ร่างกายในไฟนี้น่าจะกลับมาสมบูรณ์เลยครับ
สมบูรณ์แค่ไหนตอนนี้สะเก็ดดาวมุ่งหน้าครับ มุ่งหน้าตีลูกเดียวตี โอ้ปกรณ์ตั้งเข่าเอาไว้ครับทำลำบากตอนนี้สะเก็ดดาว หมดยกที่สี่มันเหลือเกิน
นี่ครับปกรณ์มั่นใจเลยครับ
นี่ครับ มาเป็นเซตเลยครับ ปกรณ์นี่มีแข้งมีหมัดนะวันนี้ออสเคโอ
ครับ แต่แข้งนี่เข้าจริงๆ
สถานการณ์เนี่ยหมดยกที่สี่ครับเจ็ดช่วงตัวเลยครับปกรณ์
ต้องมาดูยกสุดท้ายครับว่าทางด้านสะเก็ดดาวนี่ จะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนครับเพราะว่าเป็นรองแล้วตอนนี้ มวยเข่าก็เดินเต็มที่แล้วครับ
เอาละปกรณ์ยังมีแค่โอ้ยสะเก็ดดาวต่อยหมัด
น้ำกระจายเลยครับ
ซ้ายไปอีกทีหนึ่ง
ตีเข่าขวาครับสะเก็ดดาวตีเข่าซ้ายเอาละครับถ้าจับได้เป็นเรื่องเหมือนกัน
บอกแล้วครับจับติดคิดตังครับ แต่ยังบูต่อปักต่อยปกรณ์ได้แล้วปกรณ์สาดขวากลับมา
พยายามจะล็อกครับแต่ล็อกไม่ได้ครับปกรณ์ที่ออกอาวุธสกัดมาตลอดครับดูครับมีเข่าเหมือนกันปกรณ์ สะเก็ดดาวต้องวิ่งเข้าใส่ครับ
นี่ครับมีลูกอาวุธรบกวนอยู่ตลอดโอ้โหโยนเข่าขวามาลูกนี้
ปกรณ์นี่ถือว่าอาวุธนี่จุกจิกครับดูครับมีตัดล่างขึ้นบนตีเข่าก็ได้ครับ
โอ้ช่วงนี้ก็น่าจะเงียบกันแล้วครับ เอาเอาสะเก็ดดาวยังบูต่อต่อยมาเป็นชุด
แต่ไม่ถึงครับโอ้โห
ต้องระวังนะหมวกกันน็อกต้องสวม ตอนนี้ปกรณ์ต้องรักสะเก็ดดาวไว้ก่อนครับกอดกันไว้ก่อน
นี่ครับยักหน้าเลยครับ พอแล้วครับโอ้โห
โอ้ต้องได้รับเสียงปรบมือทั้งคู่ครับเพราะว่าสู้กันสนุกจริงๆ
ถือว่าสู้ไม่ยอมนะสะเก็ดดาวโดนไปเยอะครับไฟนี้
ครับ
เดินเข้าไปรับแข้งตลอดครับ
นี่ครับหมดยกสุดท้ายครับโอ้ลงไปไหว้พี่เยอะเลยครับ โอ้โหสุดยอดครับวันนี้สู้กันสนุก นี่ครับดูภาพช้าๆครับคุณน็อต
โดนหมัดเหมือนกันนะปกรณ์แต่ทนได้ครับ
ครับ
อาวุธนี่จุกจิกครับสำหรับปกรณ์
โอ้จะตีเข่าสู้กันมันจริงๆ ถ้าวันนี้ชนะก็แจ้งเกิดได้แหละครับ ร้องแวแล้วนะ
ครับ หลังจากไม่ชนะมาหลายไฟ
เอาแล้วก็กรรมการขวัญรัตนรังสีรวบรวมคะแนนครับ แล้วก็ไปชูมือให้กับปกรณ์ศักดิ์โยธินหรือปกรณ์ พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนสะเก็ดดาวเพชรพญาไทไปด้วยคะแนน สี่สิบเก้า สี่สิบเจ็ด คะแนนทั้งสามเสียงโอ้แต่ว่าสนุกดูเดือดมาก นะครับคุณน็อต
ครับ
เอาละครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับเราสองคนพร้อมกับทีมงานทุกคนต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ